คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกับผมก้าวเรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการสมัครอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับ ความเร็ว 15 เมกะบิตในราคา 200 บาทนะครับ โปรเนี้ยออกมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะ ปี 64 นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ เดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะสมัครใช้งานกันได้อยู่นะ วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวกันให้ดูกันเลยนะครับ แต่ต้องบอกการแบบนี้กันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะทำยาวๆเลยนะ ยาวๆเลยนะครับ ให้ดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ต้นเริ่มเลยนะ จนไปสุดคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะมีการ test speed ให้ดูด้วยนะ ว่าความเร็ว 15 เมกะบิตในราคา 200 บาทเนี่ย มันจะดีกว่า 30 เมกไหม มันจะดีกว่าอินเทอร์เน็ต 10 เมกะบิตไหม มันจะดีกว่าอินเทอร์เน็ต 4 เมกะบิตไหมนะ ผมก็จะ test speed ให้ดูด้วยนะครับ หลังจากที่สมัครเรียบร้อยแล้ว และมันคุ้มค่าหรือเปล่านะสำหรับโปรตัวนี้นะครับ โอ้โปรตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่มีค่าโทรนะครับ ถ้าใครต้องการค่าโทรก็ต้องสมัครเสริมเพิ่มเติมไปนั่นเองนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มากันเลยนะครับ กับการรีวิวการสมัครอินเทอร์เน็ต 15 เมกะบิตไม่อั้นไม่จำกัดไปเลยโจโจ้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับการสมัครโปรไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับ ความเร็ว 15 เมกะบิตนะครับเฮ้ ผมจะให้ดูกันก่อนเลยนะครับว่าวันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 นะครับ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะ ซึ่งโปรเนี้ยก็ออกมาตั้งแต่เดือนปีที่แล้วนะครับ เดือนธันวาคมนั่นเอง แต่ปัจจุบันก็ยังสามารถที่จะสมัครใช้งานกันได้อยู่นะ และอยากให้ทุกๆคนนะครับ ก่อนจะสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตใดๆก็ตามนะ อย่าลืมปิดการเชื่อมต่อด้วยนะ อย่าไปเปิดนะ เดี๋ยวตังค์หายหมดนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมเงินเข้าซิมเลยนะครับ ตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่ 8.86 บาทนะครับ 8 บาท 86 สตางค์นั่นเองนะครับ มีอายุการใช้งานถึงวันที่ 20 เดือน 9 นะครับ 2565 นั่นเอง ผมขออนุญาตเติมเงินกันก่อนนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยจะไม่เติมทีเดียวนะครับพรวดเดียว 200 เลย อันนี้ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเติมทีละ 10 บาท 20 บาทนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อที่จะได้วันใช้งานนั่นเอง โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมเติมเงินเข้าซิมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ อย่างที่ผมว่านะครับ ผมเติมเงิน 10 บาทนี่นะครับ แล้วก็เติมไปอีก 20 นะครับ แล้วก็เติมไปอีก 30 นะครับ แล้วก็เติมไปอีก 30 นะครับ แล้วก็เติมไปอีก 50 นะครับ แล้วก็เติมไปอีก 50 นะ แล้วก็เติมไปอีก 10 บาทนะครับ ครบ 200 บาทพอดีเลย โปรนี้จะมีราคาอยู่ที่ 200 บาทนะครับ แล้วเขาก็จะ มีแพ็กเกจเสริมแนะนำมานะครับ นี่ 8 วัน 88 บาทนะครับ ไม่รวมภาษี กดดอกจัน 900 ดอกจันตอง 8 นะครับ แล้วโทรออก ก็จะเป็นแพ็กเกจ 4 Mbps นะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดนั่นเองนะไม่ลดสปีดนะครับ ราคา 88 บาทใช้ได้ 8 วันนั่นเอง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับ ใช้ระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะครับ แต่ต้องการอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นนั่นเอง ใช้ได้ 8 วันนะครับ อันนี้ผมก็จะเช็คยอดให้ดูกันนะ ผมจะเช็คยอดให้ดูกันก่อนนะครับ ดอกจัน 1 2 3 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก นี่ ตอนแรกมี 8 บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็มี 208 บาทแล้วนั่นเอง อย่างที่ผมกล่าวมานะครับ ก็คือถ้าเราเติมทีละ 10 บาท 20 บาท 30 บาทเนี่ย เราก็จะได้วันมานะครับ เห็นไหม ตอน เราก็จะได้วันมานะครับ จากพ.ศ. 65 นะครับ ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นพ.ศ. 2566 แล้วนะครับ โอ้ยไปหมด อายุวันที่ 15 เดือน 2 นะครับ ปี 66 นั่นเอง เห็นไหมครับว่าถ้าเราเติมทีละ 10 ทีละ 10 เนี้ย มันจะได้วันมาใช้งานนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสมัครกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะสมัครนะครับ อยากให้ทุกๆคนนะครับ ดูตัวเองก่อนนะว่าเรามีโปรเสริมนะครับ ที่เราเคยสมัครกันเอาไว้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโปรอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันค้างอยู่ในซิมหรือเปล่านะ มันค้างอยู่ในซิมหรือเปล่า ก่อนที่จะเติมเงินเหมือนผมแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเติมเงินเข้าไปนะ ให้เช็คกันก่อนนะครับ ว่ามันมีโปรค้างไหม ด้วยการกดตรงนี้นะครับ ดอกจาน 901 ดอกจาน 0 สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรหัส ยกเลิกอินเทอร์เน็ตที่มันค้างอยู่ในซิมนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อป้องกัน การเติมเงินเข้าไปปั๊บแล้วมันหักโปรเก่าโปรเดิมเลยนะครับ ปุ๊บอู้ตายละ เติมเงินไปปั๊บหักโปรเก่า ไอ้โปรเก่าเนี่ยไอ้โปรเก่าเนี่ยเราก็ไม่อยากใช้งานมันซะด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยนะ กลายเป็นว่าเราต้องทนใช้ไปอีก 1 เดือนนั่นเองนะครับ พอดีอ่ะโปรเสริม ตัวที่เราอยากจะสมัครเนี่ยอาจจะหมดอายุไปก่อนนั่นเอง ก็กดตามนี้เลยนะครับเนี่ยดอกจัน 901 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วโทรออกนี่ ผมก็จะกดให้ดูนะครับ อันนี้ผมเคลียร์ไปก่อนหน้านั้นเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ามาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ เผื่อบางคน ลืมนะ ต้องยกเลิกก่อนนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับอุ้ยนานมากนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าหมายเลขนี้ไม่สามารถยกเลิกต่ออายุแพ็กเกจอัตโนมัติ นั่นก็หมายความว่าผมไม่มี โปรที่มันต่ออายุอัตโนมัติค้างอยู่นั่นเองนะครับ และก็อีกแบบหนึ่งนะครับ มีโปรเดิมอยู่แล้วนะครับ มีโปรเดิมอยู่แล้วนะ และมันยังไม่หมดอายุนะครับ ยังไม่หมดอายุนะ แต่ต้องการยกเลิกนะครับ ก็กดตามนี้กันเลย ดอกจัน 190 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการโปรนั้นๆแล้วนะครับ ก็กดยกเลิกไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือรหัสยกเลิกนั่นเอง ระบบกำลังยกเลิกแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตต่อเนื่องนะ นี่ อันนี้ SMS มาไวกว่าเดิมนะครับ จะให้ดู SMS กันหน่อย นี่เขาก็จะบอกว่า คุณไม่มีแพ็กเกจนะครับนี่ผมยกเลิกก่อนหน้านี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มสมัครกันเลยนะ เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ ความเร็ว 15 เมกะบิตราคา 200 บาท กดตามนี้กันเลย กดดอกจัน 900 ดอกจัน 2210 สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรหัสอินเทอร์เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิตนะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะ กดเลยโจ๊ะ นี่เฮ้เฮ้ กรุณารอ SMS ยืนยันนะครับ ผมก็จะรอ SMS นะ ดูซิว่า SMS จะมาในรูปแบบไหนนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 15 นี้นะครับ ดูซิ SMS มาในรูปแบบไหน ยังสมัครได้อยู่ไหมเอ่ย ความเร็ว 15 เมกะบิตเนี่ย ผมถือว่าเป็นความเร็วที่กำลังสวยนะครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปกำลังงามนะ และผมก็เคยใช้มันด้วยนะครับ ซึ่งโอเคเลยนะ ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ยิ่งเป็นพวกการอัปโหลดนะครับ อัพไฟล์วิดีโอเนี่ยลง YouTube อัพไฟล์วิดีโอลง Facebook อัพนู่นอัพนี่นะครับ ถือว่ารวดเร็วทันใจนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ตอนนี้ผมรอนานมากๆเลยนะครับ SMS ยังไม่โผล่มาเลยนะ นานมากๆครับ โอ้โห SMS ค่อนข้างจะนานนะครับ เดี๋ยวผมจะกระตุ้นมันหน่อยก็แล้วกัน อ้าว มาแล้วนะครับ นี่ โอ้โห นานมากๆนะครับ ว่าจะกระตุ้นมันอยู่ นี่นะครับ ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ มีจุดมีอันแรก มาดูอันแรกกันก่อนนะครับ นี่คุณได้รับสิทธิ์นะครับ ใช้งาน True ID Plus ฟรี 30 วัน <laughs> True ID Plus ก็คือช่องทางการดูหนังนะครับ ดูซีรีส์เขาปลดล็อกมาให้นะครับ ฟรี 30 วันเลยนะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปนะครับ นี่อันล่างสุดเลยนะครับ อันล่างสุดเลย โจะ ไม่เฮ้ แพ็กเกจเน็ตเร็วนะครับ 15 เมกะบิตไม่อั้น บวก Wi-Fi ไม่อั้น บวก True ID Plus ฟรี 30 วันต่ออายุอัตโนมัติ ใช้งานได้ถึงวันที่ 16 เดือน 3 2022 นะครับ นี่ผมก็ได้อินเทอร์เน็ตมาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ แพ็กเกจตัวนี้ผมเคยใช้อยู่นะครับ ราคา 200 บาท ซึ่ง speed มันค่อนข้างจะโอเค เดี๋ยวผมจะมา test speed ให้ดูกันด้วยนะครับ แต่ก่อนจะ test speed เนี่ยผมขออนุญาตเช็คเงินกันก่อนนะครับ ดอกจัน 1 2 3 สี่เหลี่ยม ตอนแรกมี 208 บาทนะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับ มีค่าภาษีไหม เหลือ 8 บาทนะครับ 200ถ้วนเป๊ะๆนะ 200ถ้วนเป๊ะๆนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามา test speed ให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับว่าความเร็ว ที่ผมอยู่นะครับ เขตหนองแขมเนี่ยมันจะวิ่งประมาณไหนนะครับ ผมจะใช้ speed test นะครับในการทดสอบนั่นเอง ผมยังไม่ได้เปิด cellular นะครับ <laughs> ต้องเปิดด้วยนะฮะแต่ตอนที่เราสมัครอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่าไปเปิดเชียวนะเดี๋ยวตังหายนะครับ พอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เปิดสักหน่อยครับอ่ะเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะรีสักหน่อยนะรีซิมการ์ดนะครับเปิดเป็นโหมดเครื่องบินนะครับรีสัญญาณมันนั่นเองเพื่อให้โปรโมชั่นดังกล่าวนะครับได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมรีเครื่องบินละ เปิด นี่ เปิดปิดบลูทูธด้วยนะครับแล้วก็เปิด cellular เอาไว้นะครับเรียบร้อยนะพร้อมที่จะ test speed กันแล้วนะครับอันนี้คือเครื่อง 4G นะครับ 4G เนี่ยสัญญาณนะครับสูงสุดของเขานะครับจะวิ่งไปถึง100เมกะบิตนะถ้าพื้นที่ถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed นะครับมันจะวิ่งปุ๊ดนะไม่เกิน100เมกะบิตนั่นเองแต่อันเนี้ยเขาจะ จำกัดเอาไว้แค่15เมกนะครับ ถ้าวิ่งเกิน 7-8 เมกขึ้นไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับพร้อมแล้วไปเลยโจ้ เรามาดูกันนะครับความเร็ว15เมกะบิตจะวิ่งประมาณไหนสำหรับเขตที่ผมอยู่นะเปิดโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า15 15 17 15 17 15 17โอ้โห18กันเลยนะครับ18กันเลยนะเออหือเกินมันเกินมาให้เว้ยเฮ้ยโอ้โห วิ่งไปถึง18เมกะบิตกันเลยนะครับจากความเร็ว15เขาแอบให้มานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าไอ้โปร15เมกะบิตเนี้ยผมเคยใช้แล้วนะความเร็วมันวิ่งดีมากๆเลย แม่ สวยงามครับความเร็วสวยงามมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามา test รอบที่2กันดูสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ผมไม่มีอินเทอร์เน็ตแถมมานะครับอันนี้ผมเป็นโปร 4G Plus นะไม่มีอินเทอร์เน็ตแถมใดๆมานะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูกันก่อน ดอกจัน900สี่เหลี่ยมนะครับแล้วโทรออก เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับว่าผมไม่มีอินเทอร์เน็ตแถมมานะ เพราะบางทีเนี่ยมันจะมีอินเทอร์เน็ตแถมมาให้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ผมไม่มีอินเทอร์เน็ตแถมมานะ ก็จะเป็นความเร็ว 15 เมกะบิต pure ๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีอันอื่นเลย ไอ้ที่เขาแถมให้ผมน่ะก็คือ ค่าโทรนั่นเองนะครับ นี่รับสิทธิ์โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง แต่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาไม่แถมมา จะมี 15 เมกะบิตที่ผมสมัคร pure ๆเลยนะครับ รอบที่ 2 มา เรามาดูกันนะครับ รอบที่ 2 ว่าสปีด จะได้ประมาณเท่าไหร่นะ ตอนนี้ 4 โมง 2 นาทีนะครับ โจ๊ะเข้าไป อันนี้รอบที่ 2 นะครับ เมื่อกี้เกินไปละรอบแรก รอบที่ 2 จะประมาณไหนไอ้ยะ ว้าว 18 19 20 เฮ้ย วิ่งดีจริงๆเลยนะจ๊ะ ตอนก่อนหน้านั้นนะผมสมัคร 30 ยังวิ่งไม่ดีเท่า 15 เลยนะครับ นี่เท่ากันนะครับ 18 เมกะบิต เท่ากับตอนแรกเลยนะ โอ้โห โอเคนะครับ นี่คือความเร็ว 15 เมกะบิตนะครับ เขาแอบเกินมาให้นะครับ โอ้โห วิ่งไปถึง 18 กันเลยทีเดียวนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็อยู่ที่พื้นที่ ของแต่ละคนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการ test ให้ดูกันเฉยๆนะ เป็นการ test speed ให้รับชมรับทราบกันนะครับว่า พื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันวิ่งประมาณนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ของท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะขึ้นขึ้นลงลงไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็อาจจะต่ำกว่านี้นะ บางคนก็อาจจะแรงเท่าผมเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับอินเทอร์เน็ต 15 เมกะบิต ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว 15 เมกะบิตนะ ถ้าใครต้องการนะครับ ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ โปรตัวนี้จะต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบด้วยกันนะครับ หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากค่ายทรูนะครับ ไม่แน่เขาอาจจะต่ออายุอัตโนมัติไปอีกนั่นเองนะครับ หรืออาจจะต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าทางทรูเนี่ยจะยกเลิกไปเองนั่นเองนะครับ แต่ผมคิดว่า ต่อไปเรื่อยๆแหละมันไม่มีหมดนะครับ200 บาทผมถือว่าคุ้มนะครับ ได้ความเร็วประมาณนี้ระดับนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็เป็นสปีดที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ดูจนตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับหวัดดีจ้า บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ